การเรื่องผังเมือง
ค่ะ
เมืองใหญ่ๆนี่จำเป็นที่จะต้องมีการเปิดรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนด้วยที่ถือว่ามีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงนะครับโดยทางด้านของกรมโยธาธิการและผังเมืองมีการจัดสัมมนารับฟังความคิดเห็นประกอบการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญดุว่าด้วยผังเมืองครั้งที่สี่นะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ที่โรงแรมคุ้มภูคำจังหวัดเชียงใหม่บุคลากรของกรมโยธาธิการและผังเมืองหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคประชาชนในพื้นที่แปดจังหวัดได้แก่เชียงใหม่เชียงรายน่านพะเยาแพร่ลำปางลำพูนและแม่ฮ่องสอนนะครับกว่าห้าร้อยคนก็เข้าร่วมการสัมมนาการรับฟังความคิดเห็นประกอบการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญว่าด้วยผังเมืองเป็นครั้งที่สี่
ค่ะตามที่คณะรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญกับการจัดระบบเมืองที่มีคุณภาพปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมพร้อมกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาการใช้พื้นที่ให้เกิดความยั่งยืนให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางการพัฒนาเชิงพื้นที่ตามศักยภาพและความเหมาะสมทางกรมโยธาธิการและผังเมืองก็จะได้ดำเนินการจัดสัมมนาให้ครบทั้งเก้าครั้งทั่วประเทศค่ะเพื่อเป็นการรับฟังความคิดเห็นประกอบการจัดทำร่างธรรมนูญว่าด้วยการผังเมืองจากหน่วยราชการในระดับพื้นที่และระดับจังหวัดเพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีได้พิจารณาต่อไปค่ะ